โทษประหารชีวิตกับคดีสินบนในไทยไม่เป็นที่ยอมรับในสายตาต่างชาติ กลายเป็นอุปสรรคต่อการขอรายชื่อผู้เกี่ยวข้อง ทำความเข้าใจการใช้ดุลพินิจในกระบวนการยุติธรรมญี่ปุ่น ไขข้อข้องใจ คดีข้าราชการไทยระดับรองอธิบดีขโมยภาพแต่ไม่ถูกอัยการสั่งฟ้อง สถิติการขโมยของในญี่ปุ่น พบตัวเลขผู้ก่อเหตุเป็นคนสูงวัยเพิ่มมากขึ้น ทำไมคนอายุเกิน 65 ปี จึงมีพฤติกรรมเช่นนี้ มาร่วมวิเคราะห์สังคมผ่านประเด็นนี้กับคำผกาใน In Her View
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ In Her View วิเคราะห์สังคมผ่านข่าว เข้าใจข่าว เข้าใจคน เราพบกันที่นี่ค่ะ ทาง Voice TV ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 19 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาทีแล้ววันนี้เรามี Facebook Live ให้คุณผู้ชมนะคะ Live แล้วก็เขียนมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันวันนี้หลายๆ อย่างที่แขกพูดนะคะอาจจะขัดใจนะคะขัดต่อความรู้สึกของคุณผู้ชมหลายเรื่องเลยทีเดียว พร้อมที่จะรับฟังคอมเมนต์จากคุณผู้ชม แฮชแท็กนะคะวันนี้เราถามเรื่องกฎหมายสื่อค่ะคุณผู้ชมว่าคิดอย่างไรนะคะกับการที่ 30 องค์กรสื่อนะคะต้านกฎหมายคุมสื่อบอกว่าที่ต้านนี่ไม่ใช่อะไรนะคะบอกว่ากลัวนักการเมืองจะกลับมาใช้อำนาจแขกไม่รู้เลยค่ะว่าภายใน 15 ปีนี้นักการเมืองจะได้กลับมาครองอำนาจหรือเปล่าเรื่องนี้พรุ่งนี้เราจะไปคุยกันค่ะวันนี้มาเรื่องนี้ก่อนนะคะเรื่องโทษประหารชีวิตในประเทศไทยกลายเป็นอุปสรรคในการที่เราจะจัดการกับปัญหาคอร์รัปชันมันเป็นไปได้ยังไงคะคุณผู้ชมเพราะว่า โดยสามัญสำนึกของคนไทยเนี่ยเรารู้สึกว่าโทษแรงๆนะโทษหนักๆนะคนชั่วเอาไปฆ่าทิ้งให้หมดเนี่ยแผ่นดินมันจะสูงขึ้นโลกมันจะใสสะอาดพาสเจอไรส์คนชั่วหมดเหลือแต่คนดีไม่มีคดีอาชญากรรมไม่มีคนโกงเราก็เลยบอกว่านักการเมืองชั่วนักการเมืองโกงหรือใครก็ได้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเขียนกฎหมายออกมาละถ้ามีการคอร์รัปชันร้ายแรงเนี่ยให้มีโทษสูงถึงประหารชีวิตนี่เป็นวิธีแบบคนไทยนะคะเป็นวิธีแบบที่เขาปั้นเปรตวัดไผ่ลงวัวค่ะคุณผู้ชมคือแบบทำอะไรแล้วก็ต้องแบบตาต่อตาฟันต่อฟันนะคะขโมยเหรอตัดนิ้วดีไหมตัดแขนดีไหมเนี่ยคนไทยจะฟินมากเลยนะคะเราก็รู้สึกเราชอบให้กฎหมายเขียนโทษหนักๆแต่คุณผู้ชมคะหลังจากที่มันมีข่าวออกมาว่านี่รัฐบาลสหรัฐรัฐบาลอังกฤษเขาก็เปิดเผยข้อมูลกันนะว่าคดีเกี่ยวกับสินบนโรลส์รอยซ์แล้วเดี๋ยวก็มีสินบนเรื่องการซื้อสายเคเบิลล่าสุดยังมีสินบนเรื่องกล้อง CCTV ที่รัฐสภาที่เขาจะเปิดเผยมาอีกว่า มีการติดสินบนเจ้าหน้าที่รัฐแล้วคำถามของเราก็คือว่าเปิดเผยมาถึงขั้นนี้แล้วช่วยเอารายชื่อมาหน่อยสิคะว่านายอะไรนางอะไรชื่ออะไรนามสกุลอะไรรับตำแหน่งปีไหนตอนไหนนะคะรับเงินจากใครไปเท่าไหร่ทางการไทยเนี่ยจะได้ดำเนินคดีนะคะไม่ต้องมางมโขงกันว่าวิสืบนู่นสืบนี่แล้วสุดท้ายนะคะก็ หากันไม่เจอว่าใครกันแน่ใช่ไหมคะ ปรากฏว่าเราก็พยายามนะคะจะขอข้อมูลนายสรรเสริญพลเจียกค่ะเลขาธิการปปช.ก็บอกว่าพูดถึงนะคะอธิบายถึงความร่วมมือของกระทรวงยุติธรรมสหรัฐแล้วก็สำนักงานปราบปรามทุจริตของประเทศอังกฤษค่ะกรณีที่จะรวบรวมนะคะข้อมูลของบริษัทโรลส์รอยซ์จ่ายสินบนการจัดซื้อเครื่องยนต์นะคะบอกว่า ยังมีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายเนื่องจากประเทศไทยมีโทษประหารชีวิตในคดีสินบน ซึ่งเป็นโทษที่ไม่ยอมรับในต่างประเทศ ต่างประเทศมองว่าโทษประหารชีวิตป่าเถื่อนมีปัญหานะคะ ต่อการไม่ให้ข้อมูลผู้เกี่ยวข้องในการรับสินบนทางไทยซึ่งปปช.ก็พยายามจะบอกว่าอุ้ยเรามีโทษประหารชีวิตก็จริงกับเรื่องนี้แต่ที่ผ่านมาเรายังไม่เคยใช้โทษประหารชีวิตนี้กับใครนะคะเพื่อที่จะให้ต่างประเทศเข้าใจแล้วก็มอบหลักฐานให้เราค่ะคุณผู้ชมอย่างไรก็ตามนะคะตอนนี้ปปช.จะต้องไปประสานข้อมูลอีกที่แล้วก็ตั้งจิตภาวนาค่ะว่าหลังจากที่ได้พูดคุยกันแล้วเขาจะไว้ใจกล้าเปิดเผยข้อมูลอย่างตรงไปตรงมาให้เราเพื่อเปิดโปงข้อมูลเรื่องนี้แต่ถ้าหากเขาไม่ยอมเปิดเผยก็เป็นเรื่องที่ปปช.จะต้องไปไล่หาหลักฐานเอาเองคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมฟังข่าวนี้แล้วรู้สึกยังไงว่า คนที่เขามีข้อมูลว่าข้าราชการในเมืองไทยเนี่ยมีใครรับสินบนบ้างแต่เขาไม่กล้าส่งชื่อนั้นให้เราอ่ะเพราะเขาบอกว่าประเทศเธอป่าเถื่อนจะเอาคนไปประหารชีวิตเพราะฉะนั้นตามหลักการสิทธิมนุษยชนสากลของประเทศ uncivilized แล้วอะค่ะคุณผู้ชมเขารู้สึกว่าเขามีหน้าที่ปกป้อง สิทธิของมนุษย์อะต่อให้มนุษย์นั้นจะเป็นโจรต่อให้มนุษย์นั้นจะเป็นคนโกงต่อให้มนุษย์นั้นจะเป็นคอร์รัปชันแต่เขายังเป็นมนุษย์เขาจะเป็นโจรเขาก็ยังมีสิทธิแบบมนุษย์นะคะเป็นสิทธิของผู้ต้องหาผู้ต้องขังผู้ต้องสงสัยที่จะต้องได้รับการปกป้องไม่ใช่ว่าจะส่งรายชื่อคนพวกนั้นแล้วเกิดคนพวกนั้นไปโดนประหารชีวิตขึ้นมาทางประเทศที่เขาซีวิไลซ์แล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาทำแบบนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นระหว่างคดีคอร์รัปชันนะคะโทษคอร์รัปชันกับการที่ประเทศที่มีโทษประหารชีวิตเนี่ยเขานะคะเขาไม่ให้ความร่วมมือกับประเทศที่ป่าเถื่อนและมีโทษประหารชีวิตสิ่งนี้นะคะจะขัดความรู้สึกกับคุณผู้ชมหลายๆคนที่ฟังอยู่แบบเฮ้ยยังไงกันนะคะแต่นั่นแหละค่ะคุณผู้ชม โทษประหารชีวิตในประเทศไทยนะคะมันกลายเป็นอุปสรรคที่ทำให้เราไม่สามารถปราบนะคะได้ข้อมูลมาจัดการนะคะลงโทษคนที่รับสินบนและคอร์รัปชันได้ตามกฎหมายอย่างที่ควรจะเป็นเพราะในสายตาของประเทศที่เขาให้ความสำคัญกับสิทธิมนุษยชนนะคะระหว่างคอร์รัปชันกับประหารชีวิตนะคะเขาเลือกที่จะปกป้องนะคะคนที่คอร์รัปชันเกินกว่าที่จะส่งรายชื่อคนเหล่านั้นมาเจอกับโทษประหารชีวิตเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าไปไขข้อข้องใจค่ะว่ากฎหมาย มาตราไหนของญี่ปุ่นนะคะที่ทำให้รองอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาไม่ต้องติดคุกในข้อหาขโมยค่ะ สินทางปัญญานะคะไปที่เมืองเกียวโตนะคะไปพักโรงแรมแห่งหนึ่งนะคะแล้วก็ไปขโมยภาพมา3ภาพนะคะสุดท้ายเนี่ยก็ กลับมาเมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ มีหลายเสียงนะคะมีหลายคำวิพากษ์วิจารณ์แต่ว่าอย่างกรณีที่คุณวิษณุเครืองามหรือหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลเนี่ยออกมาพูดว่าอุ้ยนี่มันความผิดแบบเล็กน้อยขโมยของนิดเดียวเป็นไม่ใช่ความผิดร้ายแรงอะไรเลยแขกถือว่าเป็น judgment ที่ค่อนข้างวิปริตนะคะคือคุณเป็นข้าราชการชั้นสูงไปขโมยของเนี่ยยังไงคุณก็ผิดนะคะผิดทางจรรยาบรรณผิดทางวินัยผิดในฐานะที่โดยความรับผิดชอบในหน้าที่การงานของคุณแล้วเนี่ยมันผิดมันน่าละอายแน่ๆอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะแขกไม่เห็นด้วยที่จะบอกว่ามันเป็นความผิดเพียงเล็กน้อยอย่าไปถือสาอย่าไปขยายความอันนี้แขกไม่เห็นด้วยแน่นอนแต่นะคะก็จะมีอีกกระแสเสียงหนึ่งบอกว่าโอ้โหนี่เจ้าหน้าที่สถานทูตเจ้าหน้าที่กงสุลเนี่ยไปเจรจาต้าอวยไปขอร้องให้ทางญี่ปุ่นเนี่ยไม่เอาผิดหรือเปล่าไปขโมยของไม่ติดคุกได้ยังไงเป็นไปได้ยังไงขโมยของไม่ติดคุกเป็นไปได้ยังไงอ่ะวันนี้จะมาไขข้อข้องใจค่ะคุณผู้ชมว่าทำไมนะคะทางกระบวนการยุติธรรมของญี่ปุ่นไม่เอารองอธิบดีคนนี้ติดคุกนะคะ คนที่อธิบายเรื่องนี้ได้ค่อนข้างชัดเจนค่ะเป็นอัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุดนะคะคุณธนกฤษวรธนัชชากุลนะคะอธิบายข้อกฎหมายกรณีที่อัยการนะคะของญี่ปุ่นไม่ส่งคดีนี้ฟ้องศาลเพราะนะคะ เขาอธิบายอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมหลักการของการดำเนินคดีทางอาญามี2แบบนะคะหลักการแรกค่ะเรียกว่าหลักการฟ้องคดีอาญาโดยดุลพินิจ ประเทศที่ใช้หลักการนี้นะคะมีญี่ปุ่นฝรั่งเศสและอเมริกา หลักการที่2เรียกว่าหลักการฟ้องคดีโดยกฎหมายนะคะประเทศที่ใช้หลักการนี้เช่นเยอรมันอิตาลีนะคะเป็นต้น หลักการฟ้องคดีโดยกฎหมายนะคะหลักของมันก็คือหากอัยการเห็นว่ามีพยานหลักฐานเพียงพอควรเชื่อได้ว่าผู้ต้องหากระทำความผิดอัยการต้องฟ้องคดีต่อศาลต้องนะคะคุณผู้ชมไม่มีทางเป็นอื่นได้ต้องฟ้องคดีต่อศาลแต่หลักการฟ้องคดีอาญาโดยดุลพินิจนะคะต่อให้อัยการเห็นหลักฐานครบถ้วนกระบวนความว่าคนนี้ทำผิดแน่นอนแต่อัยการสามารถใช้ดุลพินิจที่จะไม่ฟ้องได้นะคะเพราะอะไรจึงเป็นเช่นนั้นค่ะคุณผู้ชมมาตรการหลักการฟ้องคดีโดยคดีอาญาโดยดุลพินิจนะคะเป็นมาตรการที่สอดคล้องกับทฤษฎีอาชญาวิทยาสมัยใหม่ ที่ไม่ต้องการลงโทษผู้กระทำความผิดทุกคนแต่ต้องการให้โอกาสผู้กระทำความผิดที่ไม่ใช่ผู้กระทำความผิดโดยสันดานได้ปรับปรุงแก้ไขความประพฤติของตนนะคะบางทีเราเรียกสิ่งนี้ว่าเป็น principle of opportunity แล้วไม่ต้องถูกสังคมตีตราว่าเป็นนักโทษนะคะที่จำคุกในเรือนจำมาก่อนและเชื่อว่าการที่เราส่งผู้กระทำความผิดเพียงเล็กน้อยไปรับโทษในเรือนจำแทนที่จะเป็นผลดีกับสังคมอาจกลับกลายเป็นผลร้ายเพราะว่าจะไปได้รับการบ่มเพาะสิ่งไม่ดีจากนักโทษคนอื่นแล้วด้วยหลักการนี้ค่ะคุณผู้ชมในประมวลกฎหมายอาญานะคะของญี่ปุ่นมาตรา248ค่ะระบุไว้อย่างนี้นะคะกำหนดว่า หากอัยการพิจารณาถึงบุคลิกลักษณะ อายุสภาพแวดล้อมของผู้กระทำผิดความร้ายแรงและพฤติการของการกระทำความผิดและสภาพการภายหลังการกระทำความผิด แล้วเห็นว่าการฟ้องคดีต่อศาลไม่มีความจำเป็นอัยการมีอำนาจ สั่งไม่ฟ้องคดีได้คุณผู้ชมเห็นแล้วนะคะแขกเอาขึ้นหน้าจอให้คุณผู้ชมดูว่าเหตุผลที่รองอธิบดีคนนี้ไม่ต้องติดคุกนะคะเนื่องจากกฎหมายของญี่ปุ่นมาตรานี้ค่ะ248นะคะคุณผู้ชมสามารถอ่านแล้วประจักษ์ด้วยสายตาแก่ตัวเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพึงตระหนักนะคะจากข่าวนี้คือแทนที่เราจะไปโวยวายนะคะว่าทำไมญี่ปุ่นไม่เอาคนแบบนี้คนเลวๆแบบนี้เข้าคุกนะคะเราก็ต้องเข้าใจว่า กฎหมายนะเขามีหลักการนะคะมีฐานคิดทางปรัชญาของเขาแบบนี้ ถามว่าเจ้าหน้าที่กงสุลไทยนะคะมีหน้าที่ประสานงานให้ความช่วยเหลือคนไทยนะคะทุกคนค่ะที่มีปัญหาทางคดีความต่อเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะต้องโฟกัสตรงนี้ว่ากงสุลไทยนะคะช่วยอธิบดีคนนี้แบบนี้ต่อไปนะคะโดยบรรทัดฐานที่ช่วยอธิบดีคนนี้แบบนี้นะคะหากมีคนไทยคนอื่นๆที่ไปโดนคดีไปติดคุกไปขับรถชนคนตายไปฆ่าคนไปค้ายาเสพติดไปทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ เจ้าหน้าที่กงสุลมีหน้าที่ไปประสานงานจัดหาล่ามจัดหาทนายความดูแลให้ทุกคนได้รับการปกป้องสิทธิในฐานะผู้ต้องหาผู้ต้องสงสัยไปจนถึงสถานะของนักโทษและเมื่อเป็นนักโทษอยู่ที่นั่นเจ้าหน้าที่กงสุลก็มีหน้าที่ต้องไปดูแลไปเยี่ยมไปหาหนังสือให้อ่านไปหาโทรศัพท์ให้ติดต่อญาติได้เพราะฉะนั้นการที่คุณเป็นผู้ต้องหาเป็นอาชญากรคุณไปทำความผิดทางกฎหมายไม่ว่าจะเคสไหนทั้งสิ้นเจ้าหน้าที่กงสุลและเจ้าหน้าที่สถานทูตไทยมีหน้าที่นะคะเขารับเงินเดือนเพื่อไปทำหน้าที่พวกนี้แหละค่ะไปทำหน้าที่ดูแลคนไทยที่ไปมีปัญหาอยู่ในต่างประเทศทีนี้ถ้าคุณผู้ชมจะบอกว่าโอ้โหมันมี2มาตรฐานหรือเปล่าพอคนธรรมดาติดคุกตั้งหลายเดือนกว่าจะไปช่วย ตั้งคำถามได้แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ได้นะคะส่งความกดดันไปที่กงสุลไปที่สถานทูตได้ว่าต่อไปนี้นะถ้าคนไทยมีปัญหานะก็จะต้องช่วยเหลือให้รวดเร็วและทันท่วงทีเหมือนช่วยข้าราชการชั้นผู้ใหญ่แต่ก็ต้องย้ำนะคะว่าการที่เราพูดว่าเจ้าหน้าที่ไทยเนี่ยไปเจรจาต้าอวยกับเจ้าหน้าที่ญี่ปุ่นไม่ให้เอาผิด เจ้าหน้าที่คนนี้หรือเปล่าพูดแบบนี้ไม่ได้นะคะคุณผู้ชมเพราะคุณผู้ชมกำลังจะบอกว่าเฮ้ยกระทรวง ขบวนการยุติธรรมของญี่ปุ่นเนี่ยสามารถ พลิกคดีไปมาตามการต่อรองเจรจาของรัฐบาลต่างๆได้ด้วยหรืออย่าลืมนะคะคุณผู้ชมคงไม่มีอัยการญี่ปุ่นคนไหนนะคะเอาชื่อเสียงและอนาคตของตัวเองมาแลกเพียงเพื่อช่วยอธิบดีกขจากประเทศเล็กๆประเทศหนึ่งชื่อประเทศไทยค่ะมันไม่คุ้มกันแน่นอนยืนยันนะคะว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยไม่สามารถไปแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมของญี่ปุ่นได้ แม้กระทั่งว่าต่อให้เจ้าหน้าที่ทางฝั่งไทยเนี่ยรู้สึกว่าอธิบดีคนนี้ควรเข้าคุกทำไมอัยการไม่สั่งฟ้องฟ้องสิฟ้องสิเราอยากให้เขาติดคุกเราก็ไปสั่งเขาไม่ได้ก็เขาไม่ฟ้องนะคะแต่ถ้าเขาฟ้องจะให้ติดคุกเราจะไปสั่งเขาบอกว่าขอเหอะอย่าเอาเขาติดคุกเลยขอเหอะขอได้ไหมก็ในทางกลับกันมันก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะคะแขกก็ไปสัมภาษณ์นะคะนักเรียนกฎหมายญี่ปุ่นมาถามเขาค่ะว่าทำไมนะคะญี่ปุ่นไม่เอาคนลักเล็กขโมยน้อยเข้าคุก เขาอธิบายมาอย่างนี้ค่ะบอกว่า ญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับคดีลักเล็กขโมยน้อยก็จริงนะคะแต่อัยการเนี่ยไม่ค่อยฟ้องในกรณีที่ไม่มีแนวโน้มจะกระทำความผิดซ้ำเพราะตำรวจกับศาลอัยการมีงานต้องทำเยอะแยะนะคะมันเปลืองทรัพยากรเงินทองงบประมาณภาษีประชาชนเนี่ยเขาจะไปสั่งฟ้องคดีที่สำคัญสำคัญและเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมเสียมากกว่าจะมาเสียเวลากับคดีพวกนี้แต่สิ่งที่เราจะต้องกดดันค่ะคุณผู้ชมรองอธิบดีรอดคุกจากญี่ปุ่นกลับมาแล้ว ปรากฏว่าโดนโทษนะคะแค่ภาคทัณฑ์และตัดเงินโอเคโทษทางวินัยแค่ภาคทัณฑ์และตัดเงินเราไม่ว่ากันนะคะแล้วนะคะยังมาพูดอีกนะคะบอกว่าการกระทำความผิดวินัยไม่ร้ายแรงคุณเป็นกรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะคุณบอกว่าการขโมยเนี่ยเป็นความผิดที่ไม่ร้ายแรงต่อไปนี้คุณไม่ต้องไปพิทักษ์ทรัพย์สินทางปัญญาของใครแล้วค่ะชื่อเสียงภาพพจน์และ reputation ของกรมทรัพย์สินทางปัญญาไม่เหลือเลยนะคะเพราะคุณเลือกที่จะปกป้องคนที่มีคดีนะคะไปก่อคดีขโมยของอันนี้ถือว่าผิดปกติเอามากๆแล้วตัวรองอธิบดีเองนะคะรู้อยู่แก่ใจว่าตัวเองไปขโมยของมาเนี่ยถ้ายังจะ มีความสามารถนะคะแบกหน้าไปทำงานแล้วไปรับราชการอยู่จนเกษียณก็ไม่รู้จะว่ายังไงค่ะเพราะว่าทางที่ดีที่สุดเนี่ยควรจะลาออกนะคะรักษาเกียรติยศชื่อเสียงที่เหลืออยู่อันน้อยนิดของตัวเองแล้วก็รักษาเกียรติยศชื่อเสียงของกรมทรัพย์สินทางปัญญาซึ่งมีหน้าที่ดูแลทรัพย์สินนะแต่มาปกป้องคนที่ไปขโมยของอะค่ะคุณผู้ชมมันเป็นไปได้ยังไงเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าไปดูคดีคนแก่ชอบขโมยของค่ะและพักหลังๆในญี่ปุ่นค่ะ
สูตรน้ำตาล 2%ช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้น เรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น
กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการ In Her View ค่ะคุณผู้ชมไข่จะต้องพยายามแบบเอาตัวเองลงนิดนึงใจเย็นๆ คุณ <laughs> ผู้ชมก็เขียนมาใน Facebook Live บอกว่าคุณแม่คะอย่าเพิ่งองค์ลง มาดูข่าวเบาๆกันนะคะคุณผู้ชมไหนๆก็คุยเรื่องขโมยคุยเรื่องหลักปรัชญาของกฎหมายญี่ปุ่นนะคะในการจัดการกับคดีลักเล็กขโมยน้อยนะคะว่า ทำไมเขาไม่ส่งฟ้องศาลเพราะเขาเห็นว่าคดีกระจุกกระจิกพวกนี้ส่งฟ้องไปก็เปลืองทรัพยากรต้องเอาคนมาสอบสวนเอาไปอยู่ในคุกก็เลี้ยงเสียเขาแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นภาระรัฐบาลต้องหาข้าวให้กิน จ่ายค่าน้ำค่าไฟให้คนพวกนี้ไปอยู่ในคุกแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะสู้สมมติว่าเป็นกรณีแบบเด็กไปขโมยเขาก็จะต้องไปดูนะคะว่ามีพฤติกรรมแนวโน้มที่จะขโมยต่อเนื่องไหมถ้ามีพฤติกรรมแนวโน้มที่จะขโมยต่อเนื่องแทนที่จะส่งเข้าคุกนะคะสั่งฟ้องก็ควรจะเข้าสู่กระบวนการบำบัดไหมกรณีคนแก่ถ้าไปลักเล็กขโมยน้อยนะคะเกิดจากปัญหาอะไรจะช่วยเหลือคนเหล่านั้นได้อย่างไรหรือถ้าทำผิดซ้ำซากอันนี้ก็อาจจะต้องอัยการก็จะดูว่าอันนี้มันโหขโมยมาแล้ว25 ครั้งมีนะคะคุณผู้ชมมีเคสหนึ่งเนี่ยไปขโมยของในห้างสรรพสินค้าจนท้ายที่สุดเนี่ยขโมยบ่อยมากจนจับได้ปรากฏว่าตำรวจเขาบอกว่าเขาว่าดูมานานแล้วนะแต่เขาปล่อยไปแต่คราวนี้รีเทปกล้อง CCTV ดูกันเลยดีกว่าว่าคุณขโมยมาแล้วประมาณเกือบ30 ครั้งเนี่ยอันเนี้ยกรณีนี้ก็อาจจะต้องส่งฟ้องศาลอย่างนี้เป็นต้นค่ะคุณผู้ชมแต่หลักง่ายๆที่เขาอธิบายกันก็คือว่ามันเปลืองเงินเปลืองทองที่จะเอาคนมาสอบสวนมาทำเรื่องส่งคนพวกนี้เข้าคุกมันมีกระบวนการนะคะในเชิงบวกที่จะ ส่งคนเหล่านี้กลับมาอยู่ในสังคมอย่างปกติสุข ทีนี้นะคะไอ้วิธีคิดเหล่านี้เนี่ยมันก็มีผลต่อการทำงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติญี่ปุ่นด้วย ปี 2013 มันก็มีข่าวที่ทำให้สังคมญี่ปุ่นตกใจนั่นก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติญี่ปุ่นค่ะคุณผู้ชมก็ออกไปนะคะทำการวิจัยนะคะแล้วก็สำรวจว่าคดีอาชญากรรมในรอบ 10 ปีที่เกิดขึ้นนะมันมีปีไหนที่คดีมากที่สุดปีไหนคดีน้อยที่สุดใครเป็นผู้ก่อกระทำความผิด ในกรณีไหนมากน้อยอย่างไรแล้วเขาก็ไปเจอตัวเลขที่ทำให้ต้องตกใจนะคะคุณผู้ชมนั่นก็คือว่าคดีลักเล็กขโมยน้อยเนี่ยในปี 2004 เนี่ยมันทำลายสถิตินะคะคือพบมากถึง 158,020 คดีแล้วคดีมันก็สูงนะคะสถิติสูงอย่างนั้นมาโดยตลอดปี 2012 นะคะลดลงมานิดหนึ่งคือมี 134,856 คดีนะคะคดีลักเล็กขโมยน้อยคิดเป็นร้อยละ 9.8 ของคดีอาชญากรรมทั้งหมดสถิตินี้สูงขึ้นร้อยละ 4.6 เมื่อเทียบกับปี 2001 แต่ที่น่าตกใจก็คือสัดส่วนของคดีอาชญากรรมจากผู้สูงวัยค่ะเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 31 นะคะในปี 2012 ในขณะที่จำนวนประชากรผู้สูงวัยเนี่ยมีร้อยละ 24 นะคะแล้วผู้สูงวัยเหล่านี้ขโมยอะไรคุณผู้ชมร้อยละ 68 ขโมยอาหารนะคะ แล้วในจำนวนที่ขโมยอาหารบางคนนะคะขโมยขนมปังไส้ถั่วแดง1ก้อนนะคะบางคนขโมยข้าวปั้นห่อสาหร่ายนะคะแค่1ห่อเท่านั้นเองเขาก็ไปสำรวจต่อนะคะว่าคนแก่เหล่านี้ขโมยเพราะอะไรเขาก็พบว่าร้อยละ 13 ขโมยเพราะความยากจนนะคะ ทีนี้หน่วยเซอร์เวย์ข้อมูลของตำรวจก็ยังมีข้อมูลอีกนะคะบอกว่า ในบรรดาคนแก่ที่ไปขโมยของเนี่ยโดยมากแล้วเป็นคนแก่ที่อยู่ตามลำพังนะคะแล้วเขาก็เลยไปสำรวจอีกว่าในบรรดาคนแก่ที่อยู่ในโตเกียวเนี่ยมีคนแก่ที่ต้องใช้ชีวิตตามลำพังมากถึงร้อยละ 34 เมื่อเทียบกับทั้งประเทศที่สถิติคือร้อยละ 24 เขาก็เลยตอนนี้พยายามจะประมวลข้อมูลกันใหญ่เลยว่า หรือจริงๆแล้วปัญหาความยากจนก็ส่วนหนึ่งปัญหาคนแก่ไม่มีเงินจะกินข้าวต้องไปขโมยแบบพอจะเขาเรียกว่าอะไรประทังชีพเนี่ยนะคะซาลาเปาก้อนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าปัญหาเศรษฐกิจนะก็ต้องดูว่าจะช่วยเหลือยังไงแต่สิ่งหนึ่งนะคะที่เขาตั้งข้อสังเกตก็คือว่า ผู้สูงวัยเหล่านี้ออกมาขโมยของเพราะความโดดเดี่ยวจากการใช้ชีวิตตามลำพังหรือเปล่าแขกเอาข่าวนี้มาเล่านะไม่ใช่เพราะว่าอยากให้เราตื่นเต้นตกใจอะไรแต่กำลังจะชี้เห็นว่าการทำงานของตำรวจของญี่ปุ่นนะคะมีหน่วยงาน research นะคะวิจัยทางสังคมเก็บสถิติเพื่อทำความเข้าใจปัญหาอาชญากรรมจากแง่มุมทางสังคมเศรษฐกิจมากกว่าจะดูเรื่องความดีความชั่วนะคะแล้วการ research แบบนี้มันจะมีผลในการช่วยวางแผนป้องกันอาชญากรรมในระยะยาวยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ปรับกระบวนการยุติธรรมที่ไม่เน้นการเอาคนไปอยู่ในคุก แต่ใช้วิธีอื่นๆในเชิงบวกแทน วันนี้รายการ In Her View ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนและขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Facebook Live เราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ